แพทและนายณภัทรหวานไม่แผ่ว หวานไม่เกรงใจคนโสดเลยสำหรับคู่รักต่างวัย แพทณปภากับตำรวจหนุ่มหล่อนายณภัทรซึ่งเป็นการเปิดตัวที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อช่วงเทศกาลวันลอยกระทงที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันก็แอบมีดราม่าเบาๆเกิดขึ้นทำให้สาวแพทงอนหนักประกาศโสดทันที เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้แฉว่า เห็นหนุ่มนายกำลังตามจีบสาวอีกคนหนึ่งอยู่ ซึ่งงานนี้ฝ่ายชายก็ประกาศด้านตามจีบตามง้อจนในที่สุดสาวแพทก็ยอมใจอ่อนตกลงเป็นแฟนกัน ต่อมาสาวแพทก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งเผยสถานะความสัมพันธ์ของเธอกับหนุ่มนาย ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงๆ ซึ่งอีกฝ่ายเขาดีมาก และไม่ใช่แค่ดีกับตัวเราเอง เขาดีกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้าง ณ ตอนนี้เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าวันนี้มันมีความสุขก็โอเคแล้ว และหลังจากที่เปิดตัว แพทและนายก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันตลอด เลยทำให้คนโสดอิจฉาหนักมาก ความหวานไม่มีแผ่วเลยจริงๆ แถมฝ่ายชายก็ดูแลดีมาก คอยไปรับไปส่งลูกชายน้องเดซซิ่ง เวลาที่เธอนั้นทำงานไม่ว่าง ไปรับเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวแพทถึงเลือกนายตำรวจหนุ่มคนนี้เป็นแฟน และล่าสุดหนุ่มนายก็ได้เผยภาพไหว้คุณพ่อเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม โดยมีน้องเดซซิ่งร่วมเฟรมด้วย พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า Dad และอิโมจิรูปหัวใจในขณะที่สาวแพทก็ได้เข้ามากดไลค์รูปดังกล่าวด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ และงานนี้แฟนๆ ก็หวังว่าอยากให้สาวแพทมีความสุขแบบนี้ตลอดไปเลย เพราะก่อนหน้านี้เธอเจอปัญหามากมาย และเชื่อว่านายตำรวจหนุ่มหล่อคนนี้จะดูแลและปกป้องสาวแพทกับลูกได้เป็นอย่างดีมากเลยทีเดียว